ค่ายสอโสพลครับติดต่อรับเดิมพันคืนห้าร้อยบาทครับ
ทางไหนวะจังเห็น
ผู้ใดมาร่วมเดิมพันเมื่อกี้ นะครับ ทีมโอปอสอมณีแดงไม่ให้ห้าร้อยนึง อ่ารับคืนห้าร้อย ไม่ทราบว่านะครับพี่เลี้ยงแต่ละค่ายของคู่มวยหญิงคู่นี้ตกลงกันไว้กี่ยกครับ โอเคไหว้ครูเสร็จเรียบร้อย สาม นะครับ โอเคไหว้ครูเสร็จแล้วครับสามยกนะครับอาจารย์ สามยก ทางแต่ละค่ายขอชกกันแค่สามยกครับ สามยกก็ตัดสินได้เหมือนกันนะครับทำได้ทำเลยนะครับเป็นมวยเพิ่งเริ่มฝึกหัดมาใหม่ๆนะครับขึ้นเวทีเพียงคนละไม่กี่ครั้งเองนะครับเดี๋ยวมาชมมาเชียร์ติดตามผลงานครับ ในกำหนดสามยกครับคู่มวยหญิง ชกสองนาทีพักสองนาทีครับยกแรกยกที่หนึ่งเริ่ม แดงประกายเพชรน้ำเงินโอปอ แหม เสียงระฆังสับชกไปก็ต้องดูเหลี่ยมดูเชิงนะใส่กันเลย วงในขวามาเสียบเสียบซ้ายเสียบซ้ายทีหนึ่ง
ใส่มันห่าง
แหม
ค่อย ค่อยๆใจเย็นใจเย็น
จังหวะนี้
อย่าเป้าใจเย็น
ขวามาก่อนประกายเพชรประกายเพชรวางแข้งขวาไว้
เใจเย็นใจเย็นอย่าเป้า
ใช้ช่วงชกที่ได้เปรียบนะครับชิงจังหวะวงนอก
ใจเย็น ค่อยๆไปค่อยๆไป
ออกแข้งขวาไว้ก่อน
แทงออกไป
ขวาดักสกัดไว้เลย โอปอยังหา
ออกยาวๆแทงออกไปดิ
จังหวะสวนอยู่
เดี๋ยวไปเลย
แข้งขวาพับรอบมาเช่นเดียวกันโอปอ ขวาคืนไปประกายเพชร แอบวงในเสียบมาเสียบคืนจะยากอะไรเข้ามาก็เข่าคืนไป กายเพชรต่อยขวาเข้ามา
ใกล้ๆดิ อย่าเป้าตี
แข้งซ้ายเข้ามาจากขวายังขวาไม่ติดครับโอปอ
ใจเย็น ใจเย็นอย่าเป้าตี ใจเย็น
ต่อยมาทีหนึ่ง
อย่าเป้าตี ตี
เสียบซ้ายประกายเพชร
ตีเลยเยียดตีตี
การเข้าเบรกเข้าแยกก่อนจังหวะนี้ยังไม่ให้เกาะกลางนา
ไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้า
ขยับวางแข้งขวา
เฝ้า
ยังไม่ถึงขวาคืนไปเหมือนกันประกายเพชร
ตี ตี
ต่อย
ตีเลย
วงในอีกครั้งหนึ่ง ประกาศเขาเบรกเข้าแยกไว้ซะก่อน แดงประกายเพชรน้ำเงินโอปอ
บังนี่ดิ ออกแข้งไปดิ
ยิงจังหวะกันอยู่กับวงนอก
เงา เงาไว้เงาไว้ดี
ต่างฝ่ายต่างวางแข้งนี้มามาหมัดซ้าย
ดี
เย็บซ้ายต่อยขวาต่อยขวาต่อยซ้า อ่าต่างฝ่ายต่างโดนเหมือนกัน ดูสิว่าใครจะแม่นใครจะเข้าจุดกว่ากันเสียบเข่าขวามาเสียบเข่าขวาคืนหมดยกที่หนึ่งกำลังได้สนุกเลยทีเดียวอ้าวพักยกพักยกก่อนครับเดี๋ยวตามกันต่อในยกที่สองครับ คู่ต่อไปใจเพชรกับน้องดาวนะครับขอให้อยู่ในสภาพเตรียมพร้อมได้เลยนะครับ เสียงระฆังสัญญาณเตือนครับหมดเวลาของช่วงการพักยก ยกต่อไปจะเป็นยกที่สอง ของกำหนดสามยกด้วยกันนะครับคู่นี้
จับตีได้ป่ะ
มาลุ้นมาเชียร์กันต่อครับ แดงประกายเพชร ส.โสภณน้ำเงินโอปอ สอมณีแดง
ออกไป
ขยับเข้าหาโอปอวางแข้งขวาโดนหมัดขวาของประกายเพชรสวนมาต่อยขวาที่นึงประกายเพชรต่อยซ้ายต่อยขวา
เดินดิเดินดิ
แข้งขวาโดนหมัดขวาสวน
ทำแทง
เสียบมาเสียบซ้ายที่หนึ่งประกายเพชร
เอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิทำลงอ่ะ
เสียบต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวา
เอาดิ
โอ้ปอว่าไงสวนหมัดขวามาที่หนึ่ง การเข้าเบรกเข้าแยก
เอาดิยกขวางอ่ะ เดินดิเดินดิ
ขยับเข้าหาใหม่ประกายเพชร ประกายเพชรต่อยขวา จับมาเสียบด้วยเข่าซ้ายโอปอก็ต่อยซ้าย เนี่ย
เดินเดิน
หมัดมาก็หมัดคืนเหมือนกันมีหมัดเหมือนกันโอปอว่าอย่างนั้น ขยับ
ออกเลย
แข้งขวาโดนหมัดขวาต่อยสวนออกมาต่อยขวาไปเลย ต่อยขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวา
วนเดินดิ เดินเดิน
กรรมการยังให้โอกาสอยู่นะครับยังไม่นับ
เดิน
ยังมองยังจ้องอยู่
เดินดิ เดินเดินเดิน เดินดิวน เดินเดิน
เสียบซ้ายเสียบขวาคืนเสียบซ้าย
แทง สองดิสองดิ
ก็ อยู่ที่ ดุลพินิจทั้งกรรมการและก็พี่เลี้ยงด้วยนะครับ ถ้าหากว่า ยังไงแล้วก็สามารถ เดินผ้าได้นะฮะ ถ้ากรรมการยังไม่ตัดแยก
สองดิ สอง สองดิ
ยังสู้อยู่โอปอเสียบมาเสียบขึ้นต่อยมาต่อยซ้าย
เสียบ เสียบ
วัดกันละ ว่ายน้ำใส่กันละตอนนี้มา ดูที่ว่า
ใจเย็นใจเย็น
กำลัง
ไป
ใครจะเหลือมากกว่ากันหมดยกที่สองเอาพักอีกคู่หนึ่ง
ออกดิออกดิ
ยังยังมีโอกาสยังสู้อยู่ นึกว่าจะยอมสารให้พ่อแม่พี่น้องมิตรรักแฟนมาทุกสองโสพลมุมแดงโอปอสองมณีแดงน้ำเงิน
สาดแทงอย่างเดียวสาดแทงอย่างเดียว
ยกสุดท้ายเริ่ม
สาดแทงอย่างเดียวยาวๆออกยาวๆ ตี ตีดิตีดิ ตีดิ มันแทงอย่างเดียวสาดแทงอย่างเดียว สาดอย่างเดียวสาดอย่างเดียว สาดแทง สาดเลย ไปเตะไป เตะไป
ไอ้เพชรวางแข้งซ้ายแข้งขวาโต้มาเหมือนกันโอปอ ศอกขวาสวนออกมาประกายเพชร
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย สาดไปดิออกไปเอา
แข้งขวายาวๆสาดสกัดเอาไว้แข้งขวาไว้ที่หนึ่งประกายเพชร
ออกไปเอาไปสาดไป สาดสาดต้องเดิน
โอปอขยับพยายามจะวางไม่ออกเหมือนกัน
ต้องเดินไม่ต้องเดิน สาดแก้วออกไปสาดแก้วออกไป สาดแก้วออกไป สาดแก้วยาวๆสาดที
แข้งแรกประสานกันคนละแข้ง
แข้งไปแข้งไป แข้งไปแข้งไป เตะดิ เตะหัวตัว
นี่แหละความเจ็บความช้ำที่ไม่ต้องเชิญครับไม่ว่าใครจะเป็นฝ่าย
แข้งออกไปสาดแข้งออกไปสาดแก้วหัวน่ะ
ได้รับการชูมือก็ตามนะครับให้เจ็บด้วยกันทั้งคู่
สาดแข้งออกไป เตะดิ สาดออกไปดิ สาดออกไปแข้งหัวน่ะ เดินดิ
หมดยกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวกรรมการนะครับ รับใบคะแนน
เอามึงจุกเขาน้ำตี
นะครับ ของกรรมการข้างล่างทั้งสามท่านอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวคงทราบผลใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
ยอด
ไปทางแดงครับเป็นประกายเพชร ส.โสภณครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปเดี๋ยวผู้ชนะนะครับเดี๋ยวรับซองแล้วก็บันทึกภาพก่อนครับเพื่อเป็นหลักฐานในการ
สุดยอด
นะครับหักล้างงบประมาณว่าอย่างนั้น โอเค